ตอนนี้ประชาชนให้ความสนใจในการนำปลาหมอคางดำมาขายให้ทางประมงบ้างอย่างครับ
ครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ที่กรมประมงให้ให้ข้อมูลมานะครับอยู่ในระดับปานกลางนะครับคือก็มีสามระดับ หนึ่งเนี่ยเล็กน้อยสองปานกลางสาม ระดับที่รุนแรงนะครับของฉะเชิงเทราอยู่ระดับที่สองเนี่ยซึ่ง ในความคิดผมเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งไม่เกินสองหนึ่งแก่ๆ ก็เลยช่วงเนี้ย การรับซื้อที่จุดรับซื้อสองจุดของเรานะครับอยู่ที่ แพปลาเจริญรุ่งเรืองที่ตลาดปลาบางค้านะครับใกล้ๆทางหลวงตรงตรงเลยหน่วยแยกบางตะเพียนมาแล้วก็แพแม่ทิพย์ที่ ศูนย์รวมปลาน้ำจืดภาคตะวันออกตรงข้ามตะวันออกคอมเพล็กซ์เนี่ยยังไม่มีเกษตรกรนำมาขายเพราะว่าการแพร่ระบาดเนี่ยยังยังถือว่าไม่รุนแรงนะครับแล้วก็เรามีผู้ล่าโดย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  ราษฎรต่างพื้นที่อย่างอำเภอสนามชัยเขตเนี่ยมามาจับ มาตกปลาที่การแพร่ระบาดของเราที่บางกระเจ็ดเนี่ยก็มีการนำไปใช้ประโยชน์เอาไปบริโภคไปแปรรูปนะครับก็เลยไม่ไม่มีผู้มา จำหน่ายที่จุดรับซื้อของเราที่สองจุดนะครับ
ปลาชนิดกลุ่มกลุ่มชนิดเนี่ยจากต่างถิ่นเนี่ยตอนนี้เราพบกันเข้ามาของปลากลุ่มชนิดนี้มี
ปลาต่างถิ่น เดิมหลักๆเลยที่เราเคยเจอนะครับเป็นปลาซักเกอร์ ปลาดูตู้ที่เราเห็นนะครับปลาพวกนี้ที่มีเรียกปลา เกาะดำเกาะเพชรอะไรที่เขาเรียกกันนะครับอันที่ว่าเราไม่ไม่ไม่นำบริบริโภคเนี่ยก็มีการแพร่ระบาดอยู่ในแหล่งน้ำจืด ทั่วๆไปก็มีอยู่แล้วส่วนปลาหมอสีตระกูลปลาสวยงามเนี่ย ก็มีบ้างให้เห็นประปรายปลาหมอบัตเตอร์ ปลาหมอมะยันนะครับแต่ไม่มาก ยังไม่มากแต่ปลาปลาเหล่านี้นะครับ นอกจากปลาซักเกอร์เนี่ย ปลาหมอมะยันปลาหมอบัตเตอร์เนี่ย ไม่มีนิสัยไม่ไม่ลุกรานก็เป็นถึงจะเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นหรือ alien species เนี่ย แต่ก็ไม่ไม่มีแนวโน้มที่จะลุกรานนะครับแต่เราก็เฝ้าระวังอยู่นะครับก็มีเจอไม่มากไม่เหมือนปลาหมอคางดำนี่เราเราเจอเจอมากขึ้นจากเดิมเนี่ยเราเจออยู่ที่บางกระเจ็ดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยครับเราเจอที่บางกระเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยหลังจากประตูน้ำท่าถั่วพังเนี่ย เราไปเจอที่บางปะกง ที่สองคลองสองคลองนี่เป็นพื้นที่ที่เราเฝ้าระวังว่าจะแพร่ระบาดมาจากคลองด่านอยู่แล้วนะครับ ในตำบลหอมศีลบางเกลือพิมพานะครับหนองจอกเนี่ยก็เป็นเขตพื้นที่ที่ เราคาดไม่ถึงว่าจะมีการ มีความเกี่ยวข้องกับการ พังของประตูน้ำท่าถั่วที่มีการน้ำเค็มลุกถั่วเข้าไปและการมีการสูบน้ำกลับมาเพื่อลงทะเลที่บางปะกงนะครับก็มีการพบเนี่ยผู้ที่ที่ให้ข้อมูลเนี่ยในประชาชนประชาชนในพื้นที่ผู้นำท้องที่เนี่ย ได้ให้ข้อมูลกับเราว่าเขาเจอปลาปลาปลาหมอคางดำเนี่ยเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาก็สอดคล้องกับ เหตุการณ์ช่วงประตูน้ำท่าถั่วพังพอดีครับ
ตำบลพิมพาหนองจอกหรือว่า ทางบางบางเกลืออะไรทางนี้มันไม่ทราบว่าปริมาณการพบมากน้อยเพียงไรฮะ
ก็ก็มีพบพบเห็นอยู่นะครับก็น่าสังเกตว่าที่ราษฎร ที่อยู่ตามริมน้ำพวกคลองสำโรงเก่าสำโรงใหม่ คลองสกัดต่างๆนะครับคลองอ้อมเนี่ย จะเป็นเจอโดยการยกยอนะครับยกยอครั้งละตัวสองตัวแต่เขารวบรวมไว้แต่วันนั้นผมไปที่ ผู้ใหญ่เอกไม่แน่ใจว่าที่บางเกลือหมู่ห้าหรือเปล่านะผมจำ จำ จำหมู่ไม่ได้ก็ยกมาก็เยอะอยู่วันนั้นผมลงพื้นที่กับท่านสส ที่มาชัยแสงและท่านจตุรนต์ชัยแสงก็เจออยู่พอสมควรแต่ ได้คุยกับผู้ใหญ่เอกนะครับผู้ใหญ่เอกกิติศักดิ์ เปลี่ยนสีนะครับท่านก็ให้ข้อมูลว่าแหล่งน้ำของคลองสำโรงเก่าเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์ก็สอดคล้องกับที่เรายกยอขึ้นมาเจอปลาหมอคางดำเนี่ยก็ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ทำให้เขาไม่มีไข่อยู่ในปาก ค่อนข้างอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับแต่ก็เจอ เจอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมันมีการ เอ่อเอ่อเรียกว่ามีการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์เนี่ยทุก ยี่สิบสอง วันนะครับตัวเมียจะไข่ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ฟองนะครับ ทุก ยี่สิบสอง วันแล้วก็ตัวผู้จะเป็นผู้อมไข่ไว้ในปากประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะฟักเป็นตัวตัวเมียพอไข่เสร็จก็จะไปไข่ต่อเป็นอย่างเงี้ยไม่ไม่ต่อเนื่องไปการแพร่กระจายก็อาจจะเร็วนะครับ ตอนนี้เราก็มีการรณรงค์เรื่องของการกำจัดนะครับ วันที่ สิบสามนะประชาสัมพันธ์ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราก็จะเริ่ม kick off ดี เดย์กันเนี่ยที่ที่คลองบางกะพ้อที่บางกะเจ็ดนะครับตำบลบางกะเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเราจะร่วมมือกันหลายหน่วยงานก็มีผู้ต้องขังชั้นดีนะครับจากเรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไปไปร่วมมี ทหารจากพลสิบเอ็ด ตรงแยกคอมเพล็กซ์เนี่ยก็ไปร่วมกับเรานะครับแล้วก็มี หน่วยงานของกรมประมงที่รับผิดชอบในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราก็ส่งเจ้าที่มาหน่วยละสิบ ยี่สิบคนนะครับมาพร้อมเครื่องมือตอนนี้เราจัดซื้อเครื่องมือมาพร้อมที่จะกำจัดนะครับถ้าถ้าหน่วย ถ้าท้องถิ่นไหนหมู่บ้านไหนผู้นำ ท่านเห็นว่าในแหล่งน้ำ ในชุมชนในท้องที่ของท่านมีปลาหมอคางดำระบาดเยอะนะครับและต้องการให้เราไปกำจัดแจ้งมาที่กรมประมงนะครับแจ้งแจ้งมาที่ประมงจังหวัดฉะเชิงเทราหรือประมงอำเภอในพื้นที่เราพร้อมนะเดี๋ยวเราร่วมมือกันนะครับก็อยากให้ตระหนักว่า ภัยคุกคามครั้งนี้จากปลาหมอคางดำเนี่ยเป็นภัยที่เป็นสาธารณภัย ซึ่งผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือราษฎรในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำของปลาหมอและมีปลาหมอคางดำระบาด เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับ ท่านแจ้งมาเลยนะครับแล้วเราเราร่วมมือกันนะครับท้องที่ท้องถิ่นเราเรายินดีครับ
ที่มีชาวบ้านพบปลาหมอสีซึ่งอยู่ในคลองขุดใหม่ที่มาจากคลองด่านนั้นนี่ เรามีข้อมูลไหมครับว่าเข้ามายังไงแล้วก็อยู่นานยัง
ปลาปลาในกลุ่มปลาสวยงามนะครับเป็นปลาหมอวายันหรือปลาหมอบัตเตอร์ที่เราเจอเนี่ยยังเจอเล็กน้อยนะครับวันนั้นช่วงที่มีข่าวปลาหมอคางดำระบาดเนี่ยเราก็ส่งประมงอำเภอบางปะกงลงพื้นที่ไป รู้สึกจะเจอปลาหมอบัตเตอร์อยู่ตัวเดียว นะครับก็ยังยังถือว่าไม่เยอะต้องต้องยืนยันว่ายังมีมีไม่เยอะเท่ากับปลาหมอคางดำในพื้นที่นะครับ